ไม่ต้องห่วงนะคะ มีเบลล่าเป็นเพื่อน เบลล่า say hi สิลูก สวัสดีค่ะ เบลล่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอจะพาเพื่อนๆไปฉีดวัคซีนเข็มที่สามค่ะ หรือว่า Booster Vaccine กันนะคะ ซึ่งเอ่อเอจะฉีดของ ไฟเซอร์ นะคะ เดี๋ยว ตามไปดูค่ะว่าขั้นตอนการฉีดวัคซีนของประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นยังไง แล้วเราจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามไปเลยนะจ๊ะ อากาศวันนี้ฝนตกนะคะเพื่อนๆ การเดินทางค่อนข้างที่จะยากลำบากนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าสถานที่ฉีดวัคซีนไม่ได้อยู่ไกลบ้านมากค่ะ เดี๋ยวขับรถแป๊บหนึ่งก็จะถึงแล้วค่ะ สำหรับการลงทะเบียนฉีดวัคซีนเข็มที่สามนี้นะคะ เอลงทะเบียนในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะคะ แล้วก็ได้รับกำหนดให้มาฉีดวัคซีนในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ โดยที่เป็นวัคซีนฟรีนะคะ แต่ว่าเราจะต้องนำบัตรประกันสุขภาพของเราไปด้วย แล้วก็ ไปก่อนเวลา สิบห้า นาที แล้วก็ต้องเผื่อเวลา สิบห้า นาทีหลังจากฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ และสิ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลยก็คือตัวบันทึกการฉีดวัคซีนของเรานะคะ เพื่อที่เขาจะได้บันทึกว่าเราฉีดวัคซีนอะไรไปแล้วบ้างค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ ซี วี เอส Pharmacy แล้วนะคะ ก็คือเป็นร้านขายยาที่เราจะมาฉีดวัคซีนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะลงทะเบียนแล้วก็จะเข้าไปข้างในเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเช็คอินนะคะ ว่าเรามาถึงแล้วนะคะ แล้วเราก็กดว่าเราได้มาถึงที่สถานที่ที่เราจะรับวัคซีนแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็เดินไปแจ้งที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ ว่าเรามาถึงแล้วค่ะ หลังจากที่แจ้งว่าเรามาถึงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งรอในบริเวณที่เขาจะเตรียมไว้ให้ค่ะ ซึ่งเขาก็จะแยกเป็นสัดส่วนสำหรับการฉีดวัคซีนโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็นั่งรอดูผล หลังจากฉีด สิบห้า นาทีแล้วก็กลับบ้านได้ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวมาค่อยๆสังเกตอาการกันอีกทีหนึ่งเนาะ ดู เดี๋ยวก็กินข้าวกินยาแล้วเดี๋ยวพักผ่อน ถ้าเผื่อมีอาการ แบบ แตกแปลกแตกแตกต่างยังไง เดี๋ยวมาอัปเดตให้เพื่อนๆทราบอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้สบายดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ มีเบลล่าเป็นเพื่อน เบลล่า say hi สิลูก ดุยดุย สวัสดีค่ะ เบลล่าสวัสดีค่ะ